นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปะจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเทพาหุหะติ พุทธมหะอุ นะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาเรอเรอ